สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วันอยู่บำรุงโพสต์ฟาดบังแจ็คสื่อต้องหยุดให้แสงสสวันอยู่บำรุงออกมาโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีบังแจ็คได้ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นคนโพสต์ภาพแตงโมและทั้งหมดคุณแม่เป็นคนอนุญาตให้โพสต์ได้ทั้งหมดนั้นโดยใจความระบุว่าสื่อมวลชนต้องหยุดให้แสงไอ้บังแจ็คและพี่น้องประชาชนควรเลิกติดตามเพจแตงโมที่มีไอ้บังอยู่เบื้องหลังได้แล้วมันไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระอะไรเลยมีแต่ความสับสนปั่นป่วนไปวันๆคนไทยงงงวยไอ้บังมันนั่งหัวเราะเยาะมันคือคนบ้าและอีกโพสต์ที่ระบุว่าคนไทยงงงวยไอ้บังมันนั่งหัวเราะเยาะมันคือคนบ้าแต่ไปโลก TikTok น่าจะทำการอวยยศให้ไอ้บังแจ็คเป็นนายกสมาคมพ่อค้าโรตีแห่งประเทศไทยแปลกดีนะใครมายุ่งเรื่องคดีแตงโมแล้วถูกใจชาว TikTok มักจะได้รับการอวยให้เป็นนายกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ